อาจารย์มานพพบปัญหา
สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาอธิบายความหมายของคำว่ารายได้อื่นนะครับ ซึ่งถือเป็นบัญชีหมวดที่สี่ในทางบัญชีนะครับ ก็มาดูว่าธุรกิจนี้ก็ทำอะไรนะครับ เราจำเป็นต้องมาวิเคราะห์ว่าเขาทำธุรกิจอะไร อะไรคือรายได้หลักและอะไรคือรายได้อื่น รายได้อื่นก็คือรายได้ที่ไม่ใช่รายได้หลักนั่นเองนะครับ ร้าน เอ็ม อี Shop ของเด็ก อี บี เนี่ยทำอะไรครับ ร้าน เอ็ม อี Shop
รายได้หลักๆเลยนะครับ ก็จะได้จากการขายขนมขบเคี้ยวครับ ขายน้ำ
ขายขนมขบเคี้ยว ขายน้ำ
น้ำขายของที่ระลึกครับ
ของของที่ระลึก
เป็นเสื้อครับเสื้อ
เป็นเสื้อของชุมนุม
ชมรม ชุมนุมวิชาการครับ
อ่า โอเคครับ
ก็เป็นสร้อยไว้แขวนแฟลชไดรฟ์ครับ
อ่า
ครับของภาคแล้วก็
แล้วก็มีอะไรครับ
มีตุ๊กตาครับ
ตุ๊กตานี่มาจากไหนครับ
ตุ๊กตานี้ก็มาจากรุ่นพี่ครับ
รุ่นพี่เอามาฝากขายในร้าน
ใช่ครับ แล้วก็มีหนังสือที่อาจารย์แต่งขึ้นมาแล้วก็มาขายครับ
อ่า ก็คือไว้ใช้เรียนในภาควิชาของเราใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
นี่คือรายได้หลักของร้าน เอ็ม อี Shop นะครับสินค้าที่พูดมานั้นถือเป็นรายได้หลัก
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาพูดกันเนี่ยคือรายได้อื่นของร้าน เอ็ม อี Shop
ครับผม
คืออะไรครับรายได้อื่น
รายได้อื่นก็คือจากการขายพวกขวดน้ำขวดพลาสติก กระดาษลัง
คือของของเหลือใช่ไหมของเหลือก็คือ
ฝา ของเหลือครับ ของที่คนเขาทิ้งแล้วครับ
คนเขาทิ้งแล้วในร้านก็เอามาขายได้เป็นเงิน
ครับ
ถือเป็นรายได้อื่น
ใช่ครับ
ไหนให้คุณถาวรศักดิ์ช่วยอธิบายนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ก็ของที่เหลือของที่เหลือที่เขาทิ้งกันนะครับ ก็มีขวดแก้วครับ
ขวดแก้วใส
ขวดใสขายได้โลละสามบาทครับ
โลละสามบาทนะครับ
แล้วจากนั้นก็จะเป็นขวดสีน้ำตาลครับ ขวดอย่างเงี้ยครับ ขายได้โลห้าสิบตังค์ครับ
อันนี้ถูกหน่อยห้าสิบตังค์นะครับ เวลาไปขายนี่ต้องแยกหรือต้องรวมกัน
ต้องแยกครับ
ต้องแยกให้ชัดเจนเลยเพราะมันคนละราคา
ใช่ครับ
โอเคครับ ต่อไป
ต่อไปเป็นขวดพลาสติกครับ
ขวดพลาสติก
ขวดพลาสติกก็แยกเป็นสองอย่างเช่นกันครับ
เป็นยังไงครับแยกสองอย่าง
ก็จะมีขวดขวดขุ่นครับ เป็นแบบขวดสีสีนะครับ ก็จะแยก
เรียกว่าขวดอุ่น
ครับผมก็จะแยกได้ขายได้โลละเก้าบาทครับ
อืม เก้าบาท โอเคแล้วขวดใสๆล่ะครับ
ครับ ขวดใสก็จะเป็นแบบนี้แบบแบบนี้ครับ
เป็นแบบนี้
ครับแบบขวดน้ำทิพย์ขวดเย็นๆนะครับก็จะขายได้โลละสิบสามบาทครับ
ขวดเย็นๆสิบสามบาท ขายได้แพงกว่านะ ใสๆอ่า
ครับ ขายได้แพงกว่าครับ
แล้วคุณขายอะไรครับ
ก็ขาย
ของเหลือใช้เนี่ย
ก็เป็นฝาโค้กฝาน้ำอัดลมครับ
ฝาน้ำอัดลม
ครับผมได้โลละหนึ่งบาทครับ
อันนี้โลละบาทเดียวนะครับ
ครับผม
ขายไปทำไมครับบาทเดียว
ก็เห็นว่าก็เป็นรายได้อื่นนะครับ
เป็นรายได้อื่นนะครับ โอเค
ที่เพิ่มจากรายได้หลักครับ
ก็คือคนอื่นเขาทิ้งอยู่ในร้านนะครับ เราก็ไปขายเป็นเงินมา
ครับผม
ต่อไปครับ
ต่อไปเป็นกระดาษลังครับ กระดาษลังนี้ขายได้
กระดาษลัง
โลละเจ็ดบาทครับ
กระดาษลังโลเจ็ดบาท
ครับผม
ทั้งหมดที่พูดมาถือเป็นรายได้อื่นของร้าน เอ็ม อี Shop
ใช่ครับ
ก็คือสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำเป็นรายได้หลักหรอก แต่ว่ามันมีรายได้เข้ามา ก็ถือเป็นรายได้อื่นนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
เนี่ยคือความรู้นะครับ เวลาที่เราจะวิเคราะห์ว่ารายได้อะไรเป็นรายได้อื่น รายได้อะไรเป็นรายได้หลัก ต้องดูด้วยว่าธุรกิจนั้นทำอะไรนะครับ
ครับผม
ซึ่งธุรกิจ เอ็ม อี Shop นั้นเป็นร้านขายของชำ ดังนั้นรายได้หลักก็คือขายสินค้าต่างๆนะครับ ส่วนรายได้อื่นก็คือขายเศษวัสดุกระดาษขวดต่างๆที่ อยู่ในร้าน
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับ